เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราเองให้ชัดเจนให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา เราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังเราได้สำรวจใจของเราแล้วหรือยังนั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายไม่ต้องพนมมือ อย่าไปเกร็งร่างกาย วางกายของเราให้เป็นระเบียบสวยงามนั่งตัวตรง ให้เป็นธรรมชาติ แล้วก็ลองกระตุ้น สำเนียก สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจน สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ ทั้งที่เราก็หายใจอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งเป็นเรื่องของเราหายใจเข้าเป็นอย่างไรหายใจออกเป็นอย่างไรไม่หายใจเข้า ชีวิตจะเป็นอย่างไร หยุดลมหายใจแล้วจะเป็นอย่างไรทั้งที่เราก็หายใจตั้งแต่เกิดจะหยุดหายใจไม่ได้เลย แต่การสร้างความรู้ตัว ลมเข้าลมออก ซึ่งเรียกว่าอานาปานสติเราไม่ค่อยจะสนใจกัน ทั้งที่ใจก็ฝักใฝ่ในบุญอยากได้บุญอยากรู้ธรรมอยากเห็นธรรม เขาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้หมดเขาหลงมานานเขาหลงมานานหลงเกิดมานาน ถ้าไม่เกิดก็ไม่หลง หลงเกิดอยู่ในภพมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อซึ่งมีขันธ์ห้าเข้ามา ปิดบังเอาไว้ หรือว่ามีตัววิญญาณตัวสุดท้ายหรือว่าตัวใจมาสร้างกายเนื้อมาสร้างขันธ์ห้าปิดตัวเขาเอาไว้ ขณะเขายังมีกายอยู่เขายังหนีไปเที่ยวต่ออีก แต่เที่ยวเราก็กลับมาอยู่ที่กาย คือความคิดนั่นแหละซึ่งเป็นส่วนนามธรรมคิดไปเรื่องอดีตบางเรื่องอนาคตบางสารพัดเรื่องที่เขาจะคิดจะปรุงจะแต่ง คิดแล้วก็ไปเสวยไปยินดียินร้ายไปทุกข์ไปสุข หมุนวนเวียนอยู่อย่างนั้นเหมือนกับวงกลม ไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากปัญญาของพระพุทธองค์ ที่ได้ค้นพบแล้วก็มาเปิดเผยการเจริญสติ การสร้างความรู้ตัวการสร้างตบะการสร้างบารมีเพื่อที่จะเข้าไปแก้ไข จิตวิญญาณของเราไม่ให้ จิตวิญญาณของเราหลง จิตวิญญาณของเรานี่หลงมานานเขาชอบด้วยเขาชอบด้วยสร้างขันธ์ห้ามาเป็นมิตรไปด้วยกันบางทีก็ผสมลงกันไปทั้งสติทั้งปัญญา ผิดก็ผิดหมดถูกก็ถูกหมด ถูกก็ถูกอยู่ในระดับของสมมุติ ผิดก็ผิดหมดไปเลยในภาพรวมนั้นยังหลงอยู่เพราะว่าตัวใจยังคลายออกจากความคิดออกจากขันธ์ห้าไม่ได้ กำลังสติตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงทุกอย่างยังไม่ได้ อาจจะเห็นแค่ความถูกต้องของสมมุติว่าอะไรผิดอะไรถูก การสร้างบุญสร้างบารมีอยู่ระดับของสมมุติ นอกจากบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศความขยันเป็นเลิศในการขัดเกลากิเลสในการสร้างพรหมวิหาร เห็นเหตุเห็นผลจนวิญญาณคลายออกจากความคิดออกจากอารมณ์ตามดูรู้ให้ตัววิญญาณหรือว่าตัวใจรับรู้ความเป็นจริงได้ทุกเรื่อง การทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยละ ค่อยละค่อยดับว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญมีความเป็นกลางไม่เข้าข้างตัวเอง ความว่างความเป็นกลางรับรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก แยกแยะได้นั่นแหละเราถึงจะมองเห็นทางเดิน แต่ทุกวันนี้เราก็เดินอยู่แต่เรายังเดินปัญญาขั้นสูงคลายใจออกจากความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมไม่ได้ แต่การควบคุมใจก็อาจจะมีอยู่บ้าง อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง สมมุติของเราก็ยังครอบงำวิมุตติอยู่นอกจากบุคคลที่คลายได้แยกได้ตามดูให้รู้เห็นเหตุเห็นผลทุกเรื่อง หมดความสงสัยทุกอย่างละดับความเกิด ถึงจะ มองเห็นหนทางเดินที่แท้จริงว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ก็ต้องพยายามไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี เรามีโอกาสมากมีกายเนื้อ มีกายเนื้อในการทำความเข้าใจท่าน ถึงให้เจริญสติลงที่กายของเราให้ได้เสียก่อนอะไรคือสติความรู้ตัวความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นอย่างไร ความรู้ตัวตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ความรับผิดชอบของเรามีอยู่ในระดับไหน ความรับผิดชอบเราทนตัวต่อส่วนรวม จนล้นออกไป สู่หมู่สู่คณะสู่สังคม คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในหลักธรรม นั้นมีอยู่สองอย่างอนิจจังทางด้านรูปธรรมคือกายเนื้อของเรานี่แหละ อนิจจังทางด้านจิตวิญญาณทางด้านนามธรรมเขาก็เกิดเกิดดับดับต้องให้รู้แจ้งเห็นจริงทั้งรูปทั้งนาม ทำความเข้าใจให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลาทุกคนนั้นฝักใฝ่ในการทำบุญมาตั้งนาน ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายมีศรัทธาเชื่อมั่น ในพระรัตนตรัยฝักใฝ่ในการทำบุญแต่ไม่ฝักใฝ่ในการสังเกตในการวิเคราะห์ว่าการเกิดของใจเขาก่อตัวอย่างไรอาการเป็นอย่างไร การเกิดของความคิดเขาเกิดอย่างไรเขาก่อตัวอย่างไร กิเลสหยาบกิเลสละเอียด เขาเกิดขึ้นได้อย่างไรต้องให้รู้ให้เห็นอาการหน้าตาอาการจริงๆทำความเข้าใจให้ได้จริงๆรู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็หยุดเอาไว้ดับเอาไว้ เริ่มใหม่เพราะว่ามันมีอยู่ตลอดเวลา กายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร หลวงพ่อก็จะพูดตั้งแต่เรื่องเก่าๆของเก่าอยู่นี่แหละ เพราะว่าคนเรามองข้ามกัน หาตั้งแต่เรื่องมาปกปิดดวงใจดวงวิญญาณของตัวเองเหมือนกับดินพอกหางหมูเราค่อยขูดค่อยขัดค่อยเกลา จนกว่าจะถึงความบริสุทธิ์ความสะอาดคือความไม่เกิด ก็ต้องพยายามกันนะไม่ว่าพระวายมวชี อันนี้ก็ใกล้จะออกพรรษาเต็มที่เดี๋ยวอีกไม่นานวันเดือนผ่านไปเร็วไว แต่ละวันแต่ละวันเราก็ต้องพยายามดูรู้เห็นความเกิดความดับของใจของวิญญาณของความคิดของเรา แล้วก็รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในโลกธรรมขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่หมดลมหายใจแล้วก็ไปตามวิบากที่เราได้สร้างธรรมมา ถ้าเราปล่อยวางทำความเข้าใจได้หมดเราก็ไม่กลับมาเกิดกันสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่ง อยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ ปากันไหวพระพร้อมๆกันคอยไปสร้างศึกษาทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถนะ